ปึ๊บผมเปิดโซนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของผมนั่นเองนะครับผม ฉันน่ะฮีโร่ยังไงล่ะ ก็วิ่งไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมฮีโร่นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Uma Racing นั่นเองนะครับผมนี่หลังจากที่ผมหายไปนานนั่นเองก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับผม อาจจะไม่ได้กลับมาในคอนเทนต์ Demon Fall นะครับแต่ก็เป็นเกมใหม่อย่างเช่นเกม Uma Racing ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะผมจะมาสอนทุกคนนะครับเล่นเกม Uma Racing ครับโดยพื้นฐานแต่ละอย่างที่ผมจะพูดเนี่ยก็ตั้งใจฟังกันด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเข้าเกมมาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปหาโค้ดที่จะมาใส่ก่อนเลยนั่นเองนะครับผม อย่างถัดมานะครับนั่นคือในด้านของตังค์นะครับผมพอเราได้ตังค์มานะครับผมเราก็จะเป็นที่ต้องซื้ออุมะก่อนนั่นเองนะครับผมอุมะคืออะไรนะครับอุมะคือม้าแต่ละตัวนะครับสไตล์การวิ่งไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ในแต่ละตัวนะครับจะมีสไตล์ skill อะไรต่างๆไม่เหมือนกันนะครับก็ไปหา เล่นกันได้เลย ซึ่งผมชอบสุดก็จะเป็นในด้านของ Right Shower นั่นเองนะครับผมขอจะไปคร่าวๆก่อนนะครับผมเกมนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับสำหรับบน คอมนั่นเองก็คือการกด คิว อี นั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็น เอ็ม วัน หนึ่งกับ เอ็ม วัน สองก็ได้นะครับพอทุกคนกดวิ่งนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คิว อี คิว อี คิว อี มันก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างถัดมาน่าจะเป็นในด้านของโซน skill แต่ละอุมะแล้วก็ในด้านของการพุ่งนั่นเองนะครับผม การพุ่งนะครับจะสามารถกดได้สองครั้งต่อเกมนั่นเองนะครับผมในการกดตัว R นั่นเองครับผมการพุ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการพุ่งนั่นเองครับผมอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในด้านของ skill อุมะนั่นเองครับผมอย่างเช่น Right Shower ของผมก็จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับพร้อมกับ Recovery Stamina นิดหน่อยนั่นเองนะครับผมมันก็จะพุ่งแบบไปเร็วๆแบบนี้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือโซนนั่นเองนะครับผมโซนนะครับคือ ultimate ของแต่ละอุมะนั่นเองนะครับผม ส่วนโซนของ Right Shower จะเป็นแบบนี้นะครับนี่กดโซนปุ๊บจะเป็นอย่างนี้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของผมนั่นเองนะครับผม
ผมเปิดโซน นี่
นี่ก็จะเป็นโซนของ Right Shower นั่นเองนะครับผม ก็วิ่งไปเลยนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงหลอดสีเหลืองกับหลอดสีฟ้าให้พอดีกันนะครับผมคือความหมายคำว่าให้พอดีกันเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าหลอดสีเหลืองคือ speed นะครับส่วนหลอดสีฟ้าคือ stamina นั่นเองนะครับผมเราจำเป็นที่ต้องเลี้ยง stamina ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้า stamina หมดนะครับมันจะทำให้เราเกิดอาการขาหักนั่นเองนะครับผมขามันจะทำให้เรานะครับหยุดชะงักทันทีเลยครับเราจะไม่วิ่งต่อนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไงหลอดนี้ถึงลดนั่นเองนะครับผมก็คือการเร่ง speed หลอดให้เต็ม max นั่นเองนะครับผมถ้าหลอดสีเหลืองเต็มนั่นคือเราวิ่งเต็ม max นั่นเองนะครับผมมันจะมีขีดคั่นตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับผมถ้าเราเกินเมื่อไหร่ stamina เราจะลดนะครับแต่ถ้าต่ำกว่าหลอดสีขาวขีดกั้นเนี่ยมันจะทำให้ stamina เราไม่ลดนั่นเองนะครับผมการกด R ก็เช่นกันนะครับผมการกด R นะครับจะทำให้พุ่งไปด้านหน้านะครับแต่ก็จะเสีย stamina เล็กน้อยนั่นเองนะครับผมและในหนึ่งเกมเราจะกดได้แค่สองครั้งนั่นเองนะครับผมก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นในด้านของมินิเกมนะครับตอนเริ่มเกมนะครับเราจำเป็นที่จะต้องกดให้ได้ Grace นั่นเองนะผมถ้าเราได้ Grace บวกนะครับมันจะทำให้ตอนออกตัวนะครับจะออกตัวได้เร็วนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในด้านของ Slipstream นั่นเองนะครับผม Slipstream นะครับเราจำเป็นที่จะต้องอยู่หน้าคู่ต่อสู้นะครับมันจะทำให้ mana นะครับเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับนิดนึงนั่นเองนะครับผมถามว่ามีประโยชน์ไหมค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในการวิ่งต่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับทุกโค้งนะครับจะมีเอ่อ Stamina Recovery มาให้เล่นมินิเกมกดนั่นเองนะครับผมจะเป็นหมุนแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม ถ้าเรากดได้ครบสามขั้นนะครับ stamina เราก็จะเพิ่มมาเยอะนั่นเองนะครับผมไอการที่ recovery stamina ให้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกๆเราเข้าโค้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหลือก็จะเป็นในด้านของ debuff แต่ละตัวละครนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมใช้ Light Shower นะครับการที่ผมไปกด F ใส่คนอื่นเนี่ยมันจะทำให้ คนคนนั้นติด stamina drain นั่นเองนะครับผมจะทำให้ stamina เราลดนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้วิ่งแบบสุดกำลังนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะนี่จะขึ้น stamina drain ก็อธิบายพื้นฐานคร่าวๆผมเนี่ยอธิบายหมดแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูผมในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมไป let's go โอเคผมโยนแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนกับ ping เกือบสามร้อย อีกอย่างนึงนะครับก่อนออกตัวจะมีมินิเกมเล็กๆให้ทุกคนเล่นนั่นเองนะครับผมถ้าเราทำพลาดมันจะทำให้การออกตัวเราแย่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นมินิเกมอันนี้นะครับเราต้องกดให้ถูกด้วยนะครับ พอมันอยู่ใกล้วงนะครับเราก็ทำการกดได้เลยนะครับนี่ถ้ามันขึ้น great นะแปลว่าเราจะออกตัวดีนั่นเองนะครับผม เนี่ยครับเราพยายามเลี้ยงหลอดตามที่ผมบอกไว้นะ แต่ละสูตรแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สูตรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับคนก็ไปลองเล่นหาสูตรกันได้เลย ตีโค้งมาแล้วนะครับตีโค้งมาแล้วนะพยายามเล่น stamina นะครับถ้าเกินหลอดขีดที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะลด stamina นะ แล้วก็มินิเกมตรงนี้นะครับจะเป็นมินิเกม Recovery นะครับจะมี ทุกโค้งเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นการ Recovery Stamina นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมจะใช้ละ นี่ครับก็จะเป็น skill จากที่ผมบอกไปนะของอันนี้เป็นของ Light Shower นะครับ skill แต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอ้ย mana จะหมดครับเราต้องเลี้ยงให้ดีๆนะ แล้วเราก็ต้องกดมินิเกมนี้ให้ถูกด้วยนะคน มันทำให้เรา recovery stamina นะ โอเคโค้งสุดท้ายแล้วผมใส่เลย ปึ๊บผมเปิดโซนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของผมนั่นเองนะครับผม ฉันน่ะฮีโร่ยังไงล่ะ ก็วิ่งไปเลยนั่นเองนะครับผม <coughs> เรียบร้อยนะครับผมเข้าที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเพลงมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เชี่ยโคตรดังเลย อ่าเพลงดับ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 ดับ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  โอ้ โอเคเพลงดับละไม่รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะทุกคน และนี่ก็จะเป็นเวลาที่ผมทำได้นั่นเองนะครับผม โอ้หนึ่งสามเก้ายังช้าเนี่ยปกติผมทำได้มากกว่านี้นะครับ